ประนมหัตถ์มนัสนบอภิวาท บรมราชชนนีพันปีหลวง พระร่มบุญศูนย์รวมใจไทยทุกดวง ไทยทั้งปวงสรรเสริญสดุดี ตามเสด็จนวมินทร์ทุกถิ่นสถาน ทรงสืบสานศิลปาชีพไทยวิถี หัตถศิลป์สร้างเสริมชนชุบชีวี พระเมตตาดังวารีรสกมล ราชประสงค์โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ รักป่าไม้ รักต้นน้ำทุกแห่งหน มูลนิธิสายใจไทยทะบันดล ไทยทุกคนสุขเกษมเปรมปรีดา เชิญเทวาทรงฤทธิ์มหิตศักดิ์ ปกพิทักษ์พระพันปีทั่วทิสา สถิตเป็นมิ่งขวัญแคว้นแดนพารา ไทยทั่วล่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด นายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหาร สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์